สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไอซ์เล่านาทีพ่อค่อมบอกว่าไม่ไหวแล้วเป็นประโยคสุดท้ายก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับข่าวร้ายของวงการตลกที่ได้สูญเสียเพชรน้ำงามแห่งวงการเมื่อไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวน้าค่อมได้ออกมาโพสต์ประกาศข่าวร้ายว่าคุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะล่าสุดไอซ์ได้ออกมาเผยว่าวันที่ไปตรวจโควิดคือวันที่สิบเอ็ดเรามีถ่ายคลิปด้วยกันพ่ออยู่โรงพยาบาลยังเฟซไทม์คุยกันแต่อาการพ่อปกติไม่มีอาการอะไรเลยเราสังเกตพ่อได้ว่าพ่อผอมลงจิตใจเราสั่นคลอนนิดนึงเสียงสั่นเครือเข้าโรงพยาบาลที่สองเริ่มทรุดพอคว่ำตัวเป็นวันสุดท้ายที่ได้คุยเราบอกพ่อสู้ๆนะพร้อมร้องไห้พ่อบอกพ่อไม่ไหวแล้วแบงค์เล่าว่าเรื่องการนอนคว่ำเป็นการรักษาตามปกติมีสิทธิ์กลับมาดีเป็นไปได้แต่ว่าจะโชคร้ายก็ได้พ่อไม่ได้มีแค่เรื่องปอดมีเรื่องไตเรื่องตับที่ตามมาส่งผลต่อๆกันไปทำให้อาการเยอะขึ้นพิธีกรถามว่านาทีพ่อก็ไม่ไหวแล้วเป็นยังไงไอซ์ตอบว่าเขาคุยกับแบงค์ไม่อยากให้ร้องไห้ให้พ่อเห็นวันที่บอกว่าพ่อไม่ไหวแล้วหนูลุกเข้าห้องน้ำไปร้องไห้แป๊บเดียวแล้วกลับมาบอกพ่อว่าพ่อสู้ๆสิทุกคนรอพ่ออยู่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดช่วยให้เขาดีขึ้นแค่ไหนแต่พยายาม cheer up ให้เขาสู้ตลอดแบงค์เล่าว่าคลิปที่ออกมาขอความช่วยเหลือผมคุยกับคุณหมอตลอดเราอยากรู้ว่าวิธีรักษาต่อไปจากนี้จะทำอะไรต่อคุณหมอโรงพยาบาลที่สองบอกว่าขั้นตอนรักษาคนไข้โควิดมีเท่านี้คือไม่ได้มีขั้นตอนต่อไปแล้วอาการของพ่อไม่ได้ดีขึ้นที่อัดคลิปอยากลองถามดูเผื่อหมอสักท่านจะรู้วิธีการรักษาอื่นไหมไอเราตอบว่ามันตันไปหมดแล้วเราเป็นโรคก็ทำได้แค่นี้ต้องขอความช่วยเหลือช่วยพ่อเราพิธีกรถามว่าความหวังริบหรี่แต่ยังหวังใช่ไหมไอตอบว่าหนูหวังมาตลอดสมมติวันนี้หมอบอกอาการคุณพ่อห้าอาการดีขึ้นแค่อาการเดียวหนูก็ดีใจถ้าไม่หวังก็เหมือนคนยอมแพ้ตั้งแต่แรกแบงค์เล่าว่าเราไม่เคยยอมแพ้สักครั้งไม่เคยนั่งเฉยๆนั่งรอว่าเดี๋ยวคงดีขึ้นเราพยายามคุยกับคุณหมอตลอดหาข้อมูลว่าทำอะไรได้บ้างไอเล่าต่อว่าเราพยายามตื่นตัวกันตลอดพิธีกรถามว่าไปถึงโรงพยาบาลที่สามหมอพูดคำพูดหนึ่งที่ทำให้เขาทรุดใช่ไหมไอซ์ตอบว่าหมอบอกว่าจะปั๊มหรือไม่ปั๊มหัวใจหนูห้าสิบห้าสิบใจหนูอยากให้ปั๊มมากแต่คิดกลับกันคนทุกข์ทรมานคือเขาเพราะถึงฟื้นเขาก็จะไม่เหมือนเดิมอาจนอนติดเตียงแต่ถ้าไม่ปั๊มก็บอกไม่ถูกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ